ว่าคนก็พูดใส่เรามามากแล้วต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรต่างๆตั้งเป็นสมเด็จพระบรมมาก็มีข่าวไม่ดีพวกเราต้องไปแยกแยะกันเองว่าอะไรมันข่าวดีหรือข่าวไม่ดี แล้วมันอยู่ที่ตัวเองที่จะต้องศึกษาว่าอะไรคือถูกอะไรคือไม่ถูกยิ่งกว่าถูกไม่ถูกคืออะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง เพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอยิ่งกว่าถูกไม่ถูกคืออะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง เพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องใดๆทั้งนั้นก็ คนที่อยู่ ก็เป็นคนตัดสิน เอาเองพิสูจน์เอาเองว่าเราดีไม่ดีไม่เป็นไร ก็เหมือนมนุษย์ทั่วไป บางวันก็ท้อ บางวันก็เสียใจ วันบางวันก็แทบจะ ไม่อยากไม่
ปิดทอง
ไม่อยากต่อสู้ต่อไปดีแต่ก็เป็นของธรรมดาเราก็ต้องรู้ว่า กำลังใจเนี่ยไม่ใช่มาจากเวลาเราแข็งแรงที่สุด กำลังใจหรือความมั่นใจมาจากสิ่งที่เรารับการอบรมหรือความเชื่อที่ถูกต้อง
ถึงเวลา
เวลาท้อ ก็ต้องเอาเหตุผลขึ้นมาพิจารณา
ความดี
เอาอุดมการณ์ขึ้นมาพิจารณา
ขอเธอ
แล้วก็ทำต่อไปไม่มีใครไม่ท้อ แต่อย่าให้ความท้อนั้น
แม้แต่
เป็นมารดึงเราลงไปได้มันต้องท้อมันต้องเบื่อมันต้องเครียดมันต้อง
ไม่สิ้น
เสียใจ ของธรรมดาเรารับผิดชอบของเราที่ต้องทำ นึกถึงคุณบิดามารดา บรรพบุรุษสมัยนี้คนไม่ค่อยชอบเรียนประวัติศาสตร์กันคนไม่ค่อยคิดอะไรย้อนหลังไม่ได้สอนให้เป็นคนสมัยเก่าไดโนเสาร์อะไรแต่ ความเป็นมาความต่อเนื่อง เนี่ยเราศึกษา ประวัติศาสตร์หรือความเป็นมาของชาติบ้านเมือง ทั้งที่ดีทั้งที่ไม่ดี เราก็จะรู้ว่าอะไรมันดีอะไรเป็นประโยชน์อะไรมันไม่ดี แต่ที่สำคัญคือเราต้องเอาบทเรียนมาใช้ เพราะว่าชีวิตนี่บางทีมันผ่านมาผ่านไปเร็วมากอย่างข้าพเจ้าเนี่ยแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวไปจะเจ็ดสิบแล้ว ก็ยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ หลายอย่างที่เสียใจว่าไม่ได้ทำเสียใจเพราะว่าไม่น่าจะทำ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้เสียใจก็ทำเดี๋ยวนี้ก็ได้ แต่อายุ เวลาผ่านไปเร็ว วันนี้ก็ยังอยากจะกลับไปอายุเท่าพวกเรา ยิ่งกว่าถูกไม่ถูกคืออะไรมันจริงอะไรมันไม่จริงเพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริงเขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง